ทุกเรื่องเล่ามีเงาแอบซ่อน และทุกเงาอาจไม่ใช่ของเราเสมอไป นี่คือ เงาเล่าผี รายการที่จะพาคุณเดินผ่านความมืด ไปจนถึงความจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับสู่ เงาเล่าผี คืนนี้ ผมมีเรื่องที่เพื่อนของผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อนานมาแล้ว เรื่องนี้เกี่ยวกับของธรรมดาอย่างหนึ่ง ของที่อยู่ในห้องเราทุกวัน แต่ไม่มีใครกล้ามองมันตอนกลางคืน กระจก มันอาจแค่สะท้อนเงา หรือสะท้อนบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในห้องนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่แบงค์รุ่นพี่ที่ผมเคยรู้จักสมัยฝึกงาน เขาเคยอยู่หอพักเก่าๆย่านสะพานควาย ห้องนั้นราคาถูกมาก ทั้งที่อยู่ใจกลางเมือง แต่ก็ไม่มีใครกล้าอยู่ เพราะมันมีกระจกบานใหญ่ติดผนังด้านปลายเตียง ซึ่งเจ้าของหอกำชับว่า ห้ามถอดออกเด็ดขาด พี่แบงค์ไม่ใช่คนกลัวผี เขาเชื่อว่าหลายอย่างมันคือเรื่องบังเอิญ เขาจึงเช่าห้องนั้นอยู่คนเดียวโดยไม่คิดอะไรมาก คืนแรกก็สงบดี แต่คืนที่สอง พี่แบงค์ตื่นขึ้นมาตอนตีสาม เขารู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ปลายเตียง เมื่อเงยหน้าขึ้น สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่คน แต่เป็นเงาของผู้หญิงผมยาวในกระจก ยืนมองเขาอยู่ในเงามืด เขารีบเปิดไฟทั้งห้อง แต่ในห้องไม่มีใคร กระจกก็ยังอยู่ที่เดิม ไม่มีรอย ไม่มีเงา เขาพยายามคิดว่าอาจฝันไป แต่คืนนั้นเขานอนไม่หลับ ทุกครั้งที่เผลอมองกระจก เขารู้สึกเหมือนมีเงาอีกเงาซ้อนกับตัวเขาเองอยู่ในนั้น เงาที่เคลื่อนไหวไม่พร้อมกับเขาเอง หลายวันผ่านไป เขาเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืน เสียงเคาะเบาๆจากหลังผนังที่มีกระจก เหมือนมีใครอยู่ข้างหลังมัน กอก ก๊อก ก๊อก เขาเคยลองใช้ไฟฉายส่องกระจกตอนกลางคืน แต่กลับเห็นภาพตัวเอง ยิ้มอยู่ในนั้น ทั้งที่เขาเองไม่ได้ยิ้มเลย คืนหนึ่ง เขาทนไม่ไหว เขาหยิบผ้ามาปิดกระจกไว้ทั้งผืน คืนนั้น เขานอนหลับดีเป็นครั้งแรก แต่พอตื่นเช้า ผ้าคลุมกระจก กลับถูกดึงออก พับไว้อย่างเรียบร้อยวางบนโต๊ะ พี่แบงค์เริ่มกลัว เขาเอาแผ่นกระดาษ เอ สี่ มาแปะทับกระจกเต็มบาน ปิดสนิททุกด้าน แล้วคืนนั้น เขาฝันว่ามีคนกระซิบข้างหูว่า อย่าปิดฉันเลย ฉันแค่อยากอยู่ด้วย พอเขาตื่นขึ้นมา กระดาษทุกแผ่น ก็ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ เรียงกันเป็นคำว่า เห็นฉันไหม พี่แบงค์ตัดสินใจย้ายออกในวันรุ่งขึ้น ก่อนกลับ เขาเล่าให้เจ้าของหอฟัง เจ้าของหอนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่า เมื่อก่อน ห้องนี้เคยเป็นร้านเสริมสวย เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงผมยาว เธอเสียชีวิตในห้องนี้ มีคนเจอเธอยืนอยู่หน้ากระจก ทั้งที่ไม่มีใครเข้ามาในห้องเลย ตั้งแต่นั้นมา ทั้งหอจึงเปลี่ยนร้านเสริมสวยเป็นห้องพัก แต่ไม่ได้เอากระจกออก เพราะเชื่อว่าถ้าเอาออก อะไรบางอย่างจะออกมาด้วย พี่แบงค์ไม่เคยกลับไปที่นั่นอีก และเขาบอกกับผมว่า หลังจากนั้นทุกครั้งที่เขาเห็นกระจกในห้องไหน เขาจะไม่ยืนจ้องมันตอนกลางคืนอีกเลย ขอบคุณที่ฟังเงาเล่าผี คืนนี้ถ้าคุณหันไปมองกระจกในห้อง แล้วเห็นเงาใครบางคนที่ไม่ได้อยู่ในห้องกับคุณ ขอให้คุณรีบปิดไฟ แล้วหลับตา หรือจะลองถามเขาดูว่า เธออยากอยู่ด้วยหรือเปล่า